วัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องโอโอ Channel นะคะ วันนี้ค่ะเข้าสู่ช่วง NCT Game นะคะ วันนี้ค่ะหัวข้อของเรานั่นคือ WayV ถ้าคุณไปเรียนดนตรี เราจะเปลี่ยน position กันไหมคะทุกคน อ่ะ เปลี่ยน position ปุ๊บภาพเมื่อจองอูไปเรียนดนตรีกับแก๊ง WayV เดี๋ยวเจอแก๊ง WayV เนี่ยเขาจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อ่า ฉันรู้นะว่าทุกคนคิดอะไรกันอยู่ นะคะจองอูดีกว่าเนาะ โอเค ก่อนที่จะมาเล่นเกมนี้กันนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องนี้นะคะ ช่องอูดู Channel ด้วยนะคะ ทุกคน ทุกคน writer ทุกคนทั้งหลายกรุณาเตรียมจดบทไว้ให้ดีๆนะคะ ฉันรู้ว่าพวกเธอคิดกัน มา มาเล่นกันเถอะนะคะ WayV เอ็กซ์ ยู นะคะ มาดูกัน ว่าแต่ละข้อจะได้ใครบ้างนะคะ มาดูกัน คน ที่สอนเล่นเบส คนที่สอนเล่นเบสให้กับจองอูนั้นจะเป็นใคร นะคะ เรามาดูกัน ฉันรู้ว่าพวกเธอคิดอะไรกันอยู่ ลูกค้าใช่ไหมล่ะ ลูกจองใช่ไหม มาเราจะได้ที่แบบว่าส่งความปรารถนาพวกเธอไหม มาดูกัน ได้น้องเฮนเดอรี่นะเธอไอคลิปที่แล้วนะคะ งานวันเกิด ก็เฮนเดอรี่ เอ็ม วี พี นะคะ คลิปนี้เปิดมาก็เฮนเดอรี่เป็นคนสอนจองอูเล่นเบสแล้ว เป็นไงล่ะเธอสุดยอดนะคะ มาดูต่อนะคะ คนที่สอนเล่นตีกลอง คนคนนั้นคือใคร เรารู้ว่าคนที่ดูคลิปเนี้ย พี่คุณใช่ไหม อ่า ไม่พี่คุณก็น้องอย่างหยาใช่ปะล่ะ มาดูกันว่าใครที่จะไปสอนการเป็นคนตีกลองให้กับพี่กับจองอู มาดูกัน น้องอย่างหยาง น้องอย่างหยางไปเลยสิครับอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ มาดูต่อว่าหัวข้อต่อไปคืออะไร คนที่สอนเล่นเปียโน คนคนนั้นคือใคร ภาวนาให้เป็นพี่คุณ เพราะฉันรู้ว่าทุกคนรอพี่คุณอยู่เสมอ ที่จะสอนเล่นเปียโนให้กับจองอู มาเราจะได้ไหม เสี่ยวจินไดโนเสือจินนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกถ้า เขาจะสนิทกันเรียกสนิทสิเพราะเขาไปเล่นเกมกันก็แบบอืมนะ ฉันรู้ว่าลูกลูกคัสกับพี่คุณอะทุกเธอจ้องกันอยู่ แต่มันมือเราอะทุกคนเราก็เหมือนต้องกะให้เต็มที่นะ เราก็ภาวนาแล้วว่าพี่คุณกับน้องลูคัสอยู่อะก็แต่ว่าอืมนะ ทุกคนอย่าน้อยใจ เดี๋ยวพี่คุณกับน้องลูคัสต้องมาแน่ๆมาต่อค่ะ คนที่สอนเล่นคีย์บอร์ดให้กับจองอูคนนั้นคือใคร ตัวตัวจ้องดีๆนะคะ มา
I sing my song for
พี่เต้น เป็นไงคีย์บอร์ดก็คือพี่เต้นฉันรู้จองเต็มมันต้องมา ซื้อยอเต็นฉันก็ยังไม่ได้จบนะตั้งแต่ True Moment นะฉันยังไม่ได้ทำเลยเธอ เดี๋ยวพรุ่งนี้สัญญาเลยทุกคน สัญญาเลยทำแน่นอนนะคะทำแน่ ขออีกนิดนะเพราะเรามันติดเรียนเรียนโทอีกเนาะทุกคน อันนี้คนที่สอนเล่นคีย์บอร์ดให้กับจองอูนั่นคือพี่เต้นนั่นเอง ทุกคนก็คิดว่าพี่คุณกับลูกคัสมาหรือยัง เราพยายาม เราพยายามแล้วทุกคน มาดูต่อ คุณสนิทกับคนนี้ เปลี่ยนคำถามคุณจองอูสนิทกับคนนี้ คนคนนั้นคือใคร มาดูกัน
And in your eyes.
พี่เต้น เธอ ฉันว่า เอ็ม วี พี ของคลิปเนี้ย ฉันว่าพี่เต้นแน่ๆ พี่เต้นผมมาสองรอบแล้วนะ รอบที่แล้วกับรอบนี้ ฉันว่าจองเต้นต้องมาแล้วแก เชื่อฉันเด้ มาต่อ ได้คบกับใคร เอาแล้วหุยแกพรนะภาวนามาก จะได้ใคร มาดูกัน คนสองตีกอง คนสองตีกองใครอ่ะ สองตีกอง น้องหยางหยาง เฮ้ย เอาแล้ว น้องหยางหยาง ฉันรู้ว่าผู้เสือจ้องคือพี่เต็นใช่ไหม อ่า แต่พอแบบแบบคนสองตีกองอ่ะ นั่นคือพี่น้องหยางหยาง พี่เต็นอ่ะสอนคีย์บอร์ด เออ เป็นไงล่ะ อันนี้แค่เกมสนุกสนุกนะคะทุกคน แต่ shipper ยิ้มแล้วล่ะ เธอ ยิ้มแล้วล่ะ อืม ตาต่อค่ะ จบไปเรียบร้อยกับเกมนี้นะคะ WayV ถ้าพี่ถ้าจองอูไปเรียนดนตรีกับแก๊ง WayV บอกเลยว่าฉันว่า เอ็ม วี พี ของคลิปเนี้ย มีสองคน น้องหยางหยางกับพี่เต็น เออ มาแบบเฮ้ย มาเลยเฉย มาแรงแซงทางโค้ง คลิปที่แล้วเฮนรี่คือ เอ็ม วี พี มากเลยเธอ คลิปนี้ เอ็ม วี พี ของครูวันนี้คือพี่เต็นกับน้องยังอยากอยาก เธอ แต่ อ่า shipper นะคะ จองคุณหรือลูกจองเขาคือขอโทษด้วยนะเธอ เรา เราไม่ได้กดไม่ได้เลยอ่ะทุกคนนะคะ ขอโทษด้วยนะทุกคนนะคะ แต่ใครที่เป็น shipper จองเต็นอย่างเรานะคะ ซีรีส์ออเต็นเนี่ย แก๊งออเต็นเนี่ย ที่สุด ที่สุดแล้ว โอเค <laughs> นะคะ ก็ฝากไว้เพียงคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่เคยเล่นของแอคนี้นะคะโจนาธานนะคะ สามารถคอมเมนต์กันมาได้ว่าแต่ละข้อที่เราเล่นเนี่ยในหัวข้อเนี้ย ได้ใครมาบ้าง นะคะ ส่วน writer นะคะจองเป็นหรือจองหยางเนี่ยเตรียมตัวจดบทนี้ไว้นะคะแล้วก็ไปเขียนได้เลยเดี๋ยวถ้าเรา เห็นในลิดอะไรหรือในจอดา เราจะพร้อมรีวิวให้คุณแน่นอนนะคะทุกคนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องนี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนกันว่าสวัสดีค่ะ